ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชจันยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่ สิบหก มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีกุมภ์นะคะเกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมภ์นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราสับไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเลือกไพ่มาทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ สิบสอง ตำแหน่งตามตำแหน่งของจักรราศีนะคะ หนึ่งค่ะ สองนะ สามค่ะ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบแล้วนะคะ การทำนายแบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของท่านใดถ้าหากว่าใครฟัง แล้วก็ต้องการทำนายส่วนตัวก็สอบถามเข้ามานะคะ ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าหน้าไพ่ชาวราศีกุมในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรค่ะ อาจารย์ได้เปิดสอนหลักสูตรคอร์สไพ่ออนไลน์นะคะ เรียนที่ไหนก็ได้ แล้วก็เรียนทบทวนซ้ำได้ตลอดนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมเพิ่มเติมรายได้ทำงานที่บ้านเนาะหรือว่าต้องการกำลังหาตัวช่วยนะคะ ในการแก้ไขปัญหา ว่าจะใช้เทคนิคใช้เครื่องมืออะไร อาจารย์จะสอนในไพ่ยิปซีแต่เป็นการผสมผสานทักษะของยิปซีโค้ดเข้าร่วมนะคะ คุณจะมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆนะคะ รวมทั้งคุณจะได้วิธีการที่ชัดเจนนะคะ เพื่อพาคุณจากจุดปัจจุบันไปหาอนาคตนะคะ ไม่ติดกงติดกรรมไม่มีนะ ท่านใดที่ต้องการเรียนรู้เทคนิคการทำนายดวงชะตาในแบบอาจารย์นะยิปซีโค้ดนะคะ สอบถามเข้ามานะคะ ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะอ่ะและนี่คือหน้าไพ่ของชาวราศีกุมนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคม ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวเรามาทราบก่อนว่ากุมเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนอย่างไร และไพ่ประจำราศีเขาคืออะไร ชาวราศีกุมคุณเป็นชาวธาตุลมนะ ความเป็นลมเนี่ยอาจารย์จะบอกเสมอคือลมเนี่ยจะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะ แล้วก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ด้วยนะ อารมณ์คือไม่ค่อยนิ่ง ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยก็ไม่ค่อยนิ่งด้วยนะ แต่เป็นคนฉลาดนะ ปรับตัวเก่งเข้ากับผู้คนได้ง่าย เก่งรอบตัวเลยค่ะ แล้วก็ฉลาดรอบทิศ เป็นคนเรียนรู้ไวอ่ะ ความเป็นธาตุลมนะ และไพ่ประจำราศีกุมก็คือไพ่ The Star เพราะฉะนั้นความเป็น star นี่คือความโดดเด่นแน่นอน สังเกตค่ะชาวราศีกุมเนี่ย เวลาคุณจะทำอะไรก็ตามนะ จะมีคนให้ความสนใจในสิ่งที่คุณทำนะ เหมือนกับว่าเป็นซุปตาแบบนี้ค่ะ สนใจจับจ้องคอยมองคอยติดตามคอยเฝ้าดูในสิ่งที่เรากำลังกระทำอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนให้ความสนใจในตัวตนค่อนข้างเยอะนะ ความเป็นกุมเนี่ยมีความโดดเด่นในตัวเองค่ะ แล้วก็ ธาตุลมด้วยเนาะและในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนมีนาคมตัวตนคุณค่ะได้ไพ่ Justice นะไพ่ Justice นี่จริงๆเป็นไพ่ประจำราศีตุลนะไพ่ Justice ต้องบอกก่อนนะคะว่าช่วงระยะเวลานี้ค่ะชาวราศีกุมภ์คุณจะมีในเรื่องของการตัดสินใจอะไรบางอย่างเข้ามาอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อกฎหมายก็ได้หรืออาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำข้อตกลงเอกสารนิติกรรมอะไรบางอย่างเงื่อนไขอะไรบางอย่างนะคะ Justice มาในตำแหน่งตัวตนเนี่ยเป็นการทำข้อตกลงด้วยความชัดเจนนะโดยที่ไม่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็อ่านรายละเอียดดีๆคือไม่ต้องรีบอะคือให้มันชัวร์ให้มันชัดเจนถึงจะทำสัญญาหรือจะตอบรับตกลงอะไรไปแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย Justice คือทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบชัดเจนยุติธรรมนั่นเองค่ะในเรื่องของการตัดสินใจนะเดี๋ยวเราทิศทางการงานกันหน่อยนะคะว่าคุณเป็นอย่างไรค่ะคุณได้ไพ่ห้าถ้วยนะถ้าห้าถ้วยมาบอกเลยนะจะมีความกังวลใจอะไรบางอย่างกับสิ่งที่เรากระทำอยู่หรือที่ผ่านมาแล้วนะแล้วก็ยังกลัวพูดง่ายๆนะห้าถ้วยอะเรื่องของการงานมีความกังวลใจอะบางคนทำงานอยู่ก็กลัวว่าไอ้งานที่มันทำไม่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นยังไงก็มีความกังวลใจบางคนสมัครงานอยู่ก็กลัวว่าจะไม่ได้งานคือห้าถ้วยเป็นลักษณะความกังวลใจและกลัวกับเรื่องราวในอดีตกลัวกับเหตุการณ์ที่มันไม่สำเร็จกลัวกับปัญหาต่างๆที่มันผ่านมากลัวว่ามันจะส่งผลกระทบถึงภายหน้าเพราะฉะนั้นค่ะสองถ้วยยังมีนะอืมบางทีเนี่ยความสุขมันอยู่รอบตัวนะคะหันมองหน่อยจะทำให้คุณได้มีพลังมากขึ้นเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นสมัครงานที่นี่ไม่ไม่เกิดผลลัพธ์สมัครไม่ได้เอ่อเรียกสัมภาษณ์ไม่ติดอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งท้อใจค่ะเพราะบางทีเนี่ย เรียกตัวสมัครสักห้าที่อย่างเงี้ยค่ะอ่ะสามที่ไม่ตอบตกลงเราอาจจะมีสองที่ที่ตอบตกลงเราเพราะฉะนั้นเนี่ยให้โฟกัสที่ที่เขาเลือกเรานะคะไอ้ที่ที่เขาไม่เลือกเราหรือเขาไม่สนใจเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ไปแบบนี้ค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหางานนะแต่ถ้าเกิดบางคนที่กำลังกระทำงานการงานอยู่เนี่ยจะมีความกังวลใจอะไรบางอย่างกับผลลัพธ์ที่เคยผ่านมาแล้วมันทำไม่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 เต็มร้อยหรือมันติดติดขัดขัดกลัวกังวลไม่สบายใจแล้วบางทียังอยู่ในแบบยังยึดติดยังแบบกังวลอยู่มีอารมณ์แบบอารมณ์ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่อ่ะอารมณ์แบบกลัวอารมณ์ไม่เปิดใจด้วยนะกังวลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีห้าเหรียญมาอีกถ้าห้ามาอาจารย์บอกแล้วไอ้ห้าห้าเนี่ยมันอารมณ์มันครึ่งครึ่งพอห้าเหรียญมานี่คือทำแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะแต่ก็มีคนช่วยอยู่นะยังไงก็เปิดใจหน่อยละกันนะคะเพราะว่าสิ่งที่เรากระทำอยู่เนี่ยมีใครบางคนคอยช่วยเหลือคุณอยู่นะคอยตามคุณอยู่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่อาจจะเปิดเผยตัวตนหรืออาจจะไม่เปิดเผยตัวตนก็ได้ขอให้คุณสลัดความกลัวออกไปนะและก็ลงมือทำกับบทบาทหน้าที่ที่คุณได้รับณตอนนี้หรือใครสมัครงานก็โฟกัสในที่ใหม่ๆไปเลยตั้งใจไปเลยความรู้ความสามารถของเรานะเพราะว่าห้าเหรียญเนี่ยบางทีมันกังวลนะจนแบบไม่เป็นอันทำอะไรอ่ะดูกลัวไปหมดเพราะฉะนั้นขึ้นที่กลางๆแบบนี้ก็ชัดเจนกับตัวเองเลยค่ะเพราะว่าทิศทางแล้วเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะเพราะเจ็ดถ้วยเนี่ยเป็นเรื่องของการใช้ความคิดและใช้ความคิดจินตนาการว่าต้องการทำอะไรเหมือนการวางเป้าหมายให้ตนเองค่ะวางเป้าหมายกำหนดเลยค่ะว่าเราต้องการทำแบบไหนอย่างไรเมื่อไหร่อย่างไรเท่าไหร่ในเรื่องของอัตราเงินเดือนแบบนี้ค่ะคุณต้องชัดเจนกับตัวเองในเรื่องของการงานคิดวางแผน วางเป้าหมายนะคะ คือเป็นเรื่องของการใช้จินตนาการและเป็นเรื่องของการวาดฝันและเราว่าต้องการ งานในรูปแบบไหนแบบนี้ค่ะ ต้องการทำแบบไหนอย่างไรเนี่ยคือเตรียมการได้เลย เพราะทิศทางความสำเร็จเนี่ยค่ะตำแหน่งความสำเร็จเป็นราชาไม้เท้าเนี่ยทำไมอาจารย์ถึงบอกว่าสำเร็จ ถ้าราชาไม้เท้ามาเนี่ยมองว่าจะมีทิศทางที่ดีในเรื่องของการงาน และมีโอกาสได้ทำกับหน่วยงานที่แบบเป็นองค์กรขนาดใหญ่ก็ได้ หรือเป็นส่วนราชการก็ได้นะคะ ใครที่กำลังรออยู่เนี่ยปลายทางคุณมีความสำเร็จรออยู่นะ หรือมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือชี้นำแนวทางให้กับคุณ สนับสนุนคุณอุปถัมภ์คุณ เพราะตัวตนเป็น Justice จะมีการทำข้อตกลงบางอย่าง เงื่อนไขบางอย่างในเรื่องของการงานการกระทำเกิดขึ้น และจะมีความเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่หน่วยงานสถาบันหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ เพราะฉะนั้นทิศทางการงานอาจารย์มองว่าดวงเนี่ยเริ่มเปิดทางแล้วจะมีโอกาสที่ดีมีข่าวดีเกิดขึ้นในเรื่องของการงานนะเราดูเรื่องของรายรับรายได้กันหน่อยนะคะเจ็ดเหรียญมาเห็นไหมคะถ้าเจ็ดเหรียญมาเนี่ยพองานได้เงินมาแน่นอน แล้วก็เป็นลักษณะของการรอรอผลลัพธ์จากสิ่งที่เราทำเอาไว้ ใครก็ตามที่แบบเสนองานไปแล้วก็อยู่ในช่วงการรอเก็บเกี่ยวเนาะในเรื่องของรายรับในเรื่องของค่าค่าใช้จ่ายต่างๆในเรื่องของการเงินต่างๆ อยู่ในช่วงการเก็บเกี่ยวผลผลิตละกันค่ะ ทิศทางการเงินเนี่ยอยู่ในช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตจากความรู้ความสามารถที่เราทำไว้ หรือใครเพิ่งเริ่มงานก็ดูแล้วมีโอกาสที่คุณจะได้รับรายได้ที่ดีนะคะ ตามที่เราได้ลงมือได้ลงแรงไปนะคะ การเงินมีนะ มีเงินเข้ามานะ รายจ่ายเยอะทีเดียวนะ ภาระค่อนข้างสูงนะคะ รายจ่ายกับรายรับเนี่ยมันดูแล้วอาจจะยังไม่ balance กันเท่าไหร่ก็ให้ขยันขยันหน่อยอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเสริมจากที่เราทำก็ได้นะคะ เสริมเป็นพวกแบบการลงทุนอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเพราะตำแหน่งการลงทุนการขยับขยายคุณเป็น The Love นะ อาจจะเป็นเรื่องของพวกงานขายก็ได้นะคะ งานขายพวกการดูแลสุขภาพ พวกงานขายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยงาม การดูแลสุขภาพแบบนี้ค่ะ เพราะว่า Love เป็นเรื่องของงานบริการ เป็นเรื่องของการเติมเต็มความสุขให้กับผู้คนนะคะ งานเสริมของคุณสามารถทำในลักษณะแบบนี้ได้นะ เพราะดูแลภาระภาระในเรื่องของรายจ่ายเยอะอะสิบไม้เท้านะ มันมันมันคือรายจ่ายมันมันเท่าตัว มันตะ คือมันมันเป๊ะแบบนี้ตลอด มันไม่ได้ลดลงอ่ะ แต่รายรับมันเจ็ดเหรียญอยู่ มันยังไม่สมดุลกัน เพราะนี่เป็นสิบไม้เท้าไง เพราะฉะนั้นก็ balance ดีๆนะคะ แล้วก็รีบหาอะไรบางอย่างเสริมเพิ่มเติมจากรายรับที่เรามีนะ อืม จะทำให้คุณค่อยๆคลี่คลายในเรื่องของทิศทางการเงินไปได้นะคะ ต่อไปค่ะ เราดูเรื่องของความรักคนมีคู่ค่ะ ได้ไพ่สิบเหรียญนะเออถ้าสิบเหรียญมาใจชื้นหน่อยนะ ดูแล้วมีทิศทางว่าคนรักหรือบรรยากาศภายในครอบครัวเนี่ยยังสามารถที่จะประคับประคองไปได้อยู่ หรืออาจจะหมายถึงว่าคนในครอบครัวคนรักของเราสนับสนุนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินอยู่ ยังพอแบบความสัมพันธ์มันเป็นไปทิศทางที่ดีอ่ะมีการเงินเข้ามาอาจจะหมายถึงมาจากคนรักหรือมาจากที่เราทำงานเสริมก็ได้นะคะทำให้บรรยากาศภายในครอบครัวมีความสุขนะมีการเงินที่ดียังหมุนคล่องตัวอยู่นะคะ ก็เป็นไปทางที่ดีนะคะ คนโสดล่ะ คนโสดถ้าไพ่ได้ไพ่ love นะ เพราะฉะนั้นถ้าคนโสดได้ไพ่ love เนี่ยอาจารย์มองว่า ช่วงนี้จะมีเหมือนหอมอ่ะมีคนเข้ามาหลายคนอ่ะเพราะอยู่ในไพ่ตัดไพ่ Justice ตัดสินใจด้วย จะมีใครหลายคนเข้ามาให้คุณ ได้เลือกอ่ะคุณจะรู้สึกดีกับใครหลายๆคน เพราะฉะนั้นก็เลือกดีๆนะคะ เพราะตอนนี้เราจะเกิดความลังเลใจอะไรบางอย่าง หรือเราอาจจะไปเป็นตัวเลือกใครก็ได้นะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะไอ้การเป็นตัวเลือกใครเนี่ยอาจารย์จะไม่แนะนำนะ แต่ถ้ามันมันหักห้ามใจไม่ได้เนี่ยเราก็ทำให้เต็มที่ค่ะ เพราะเมื่อเราที่เมื่อเมื่อตัวเลือกไม่ใช่เราเนี่ยมันมีความผิดพลาดเนี่ยเราจะได้รู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วเนาะถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเราก็หาเนื้อคู่ต่อไปนะคะเดี๋ยวมีเข้ามาเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของที่ทางความรักคนโสดดูแล้วยังมีความลังเลอยู่ในช่วงการเลือกการตัดสินใจยังไม่ค่อยนิ่งอารมณ์ผันผวนอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งแปรปรวนนิดนึงขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายแบบนี้ค่ะคนโสดนะความรักจะไม่ค่อยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่หรือมีเข้ามาก็หวือหวาแบบ รักแป๊บแป๊บก็เลิกอย่างเงี้ยค่ะคือมันแค่หวานหวานแค่ชั่วคราวแบบนี้ค่ะ happy แป๊บนึงแบบนี้ค่ะคือมันไม่ค่อยนิ่งนะอันนี้คือความรักของคนโสดนะต่อไปดูเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็สิ่งที่ควรระมัดระวังนะคะสุขภาพร่างกายระวังความเครียดเลยค่ะเพราะไพ่ค่อนข้างชัดมากนะไพ่เนี่ยเก้าดาบมาเนี่ยเป็นอุปสรรคเลยระวังเรื่องอาการนอนไม่หลับนะบางทีนอนไม่หลับเครียดมากเกินไประวังโรคไมเกรนนะคะหรือไม่ก็แบบโรคปวดหัวแบบนี้ค่ะโรคนอนไม่หลับเนี่ยอาการถ้าเรานอนไม่หลับปุ๊บเนี่ยบอกเลยค่ะว่าสุขภาพมันจะรวนไปหมดทั้งระบบเลยนะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะเก้าดาบมาเนี่ยต้องพักผ่อนเยอะๆแล้วนะแล้วก็ผ่อนคลายความตึงเครียดหน่อยนะเพราะว่าคุณมีห้าดาบห้าเหรียญไอ้ห้าถ้วยกับห้า ห้าเหรียญเนี่ยเป็นเรื่องของอารมณ์ที่มันไม่ค่อยนิ่งด้วยก็ต้องชัดเจนในตัวเองนะคะแล้วก็เพิ่มเติมในเรื่องของการวางแผนนะอาจารย์มองว่าวางแผนเนี่ยถ้างานเสริมเกี่ยวข้องกับพวกออนไลน์ได้ยิ่งดีนะคะเพราะสองสองไม้เท้าเนี่ยลูกโลกเนี่ยมันเรื่องของสื่อโซเชียลการติดต่อผ่านพวกออนไลน์พวกแบบงานที่ต้องใช้เทคโนโลยีต่างๆเข้ามาร่วมด้วยนะคะวางแผนดีๆค่ะมีทิศทางที่คุณจะมีรายรับบางอย่างเกิดขึ้นนะอืมวางแผนดีๆติดต่อเนี่ยค่ะการเดินทางพูดคุยสื่อสารอาจารย์มองว่าถ้าทำอะไรบางอย่างช่วงระยะเวลานี้เพิ่มเติมจากเดิมนะมีทิศทางมีอ่าที่เรียกว่ามีการต้อนรับที่ดีอ่ะจากคนที่เราไปคุยไปสื่อสารไปพูดคุยไปเจรจาด้วยได้ได้รับการตอบรับที่ดีอ่ะมีบรรยากาศที่ดีในเรื่องของการเจรจาเจรจาแล้วสำเร็จแบบนี้ค่ะพูดคุยและสำเร็จหรือมีทีมงานที่ดีมีผู้ร่วมงานที่ดีมีแม่ทีมดีมีคนดีๆอยู่รอบข้างเราในการลงมือทำหรือการเดินทางไปใกล้ไปต้องไปนู่นไปนี่ไปติดต่องานแบบนี้ค่ะอาจารย์มองว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยดวงค่อนข้างขาขึ้นนะคือการงานเนี่ยมาเริ่มมาแล้วอยู่ช่วงตัดสินใจก็ทำให้เต็มที่นะคะแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยก็ทำอะไรเพิ่มเติมขยับขยายในเรื่องของสร้างรายรับเพิ่มเติมหลายๆช่องทางจะทำให้คุณมีรายการเงินเพิ่มขึ้นนะความรักค่อนข้างดีนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วก็ระวังเรื่องสำคัญค่ะคือสุขภาพร่างกายนอนพักผ่อนเยอะๆนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์ค่ะก็ขอฝากทุกท่านนะในการกดไลค์กดแชร์นะคะกดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักและกลับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ก่อนที่หนูมาเจออาจารย์คือหนูอธิษฐานต่อจักรวาลไว้ว่าหนูต้องการอะไรหนึ่งสองสามสี่แล้วขอให้เจอครูที่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะช่วยคนอะไรเงี้ยค่ะก็ตามที่อาจารย์พูดเลยว่ามันไม่บังเอิญเพราะหนูเชื่อว่าจักรวาลจัดสรรมาให้หนู ได้เจออาจารย์ค่ะ
อืม
อธิษฐานไว้เหมือนกันนะขอให้เจออาจารย์ที่ว่าสอนง่ายเข้าใจง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไหนคุณได้สิ่งนั้นทันทีเลยเห็นไหม
แล้วก็มาเจอ
มันง่าย
ดีใจมาก
การเรียนอันนี้คือหนึ่งเลยเราต้องมีความมีความเชื่อในในตัวเราเองก่อนนะคะขั้นขั้นแรกเลยว่าเออเราทำได้เราเป็นนักพยากรณ์ที่แม่นยำพอเราทำเราเชื่อในตรงเนี้ยและเราจะทำได้ดี คือเนื่องจากว่าอาจารย์อะสอนได้ดีและเข้าใจง่ายจริงๆพอพอเราเข้าใจเราเอามาใช้เรามาใช้สื่อสารตรงเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้น
ดีใจมากเลยค่ะที่ตัดสินใจมาเรียนไพ่นะคะ เพราะว่าจากที่เคยศึกษามานานแล้วอ่ะมันมันยากมากเลยอ่ะแต่พอมาเรียนกับท่านอาจารย์แล้วอะค่ะมันง่ายมากแล้วก็สื่อสารได้แบบดีที่สุดเลยค่ะเรามีความรู้สึกว่าเวลาเราใช้ทำนายกับคนตรงหน้านะคะมันทำให้เราแบบมีความสุขมีความอิ่มเอมในหัวใจอ่ะไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไอ้เรื่องที่แบบคนชอบพูดเสมอเลยว่าจะติดกรรมไหมจะอะไรไหมแต่มาเรียนท่านอาจารย์แล้วขอให้บอกเลยว่า มันดีจริงๆอะค่ะให้ทุกคนมาเรียนนะคะที่นี่อะค่ะแล้วจะประทับใจเหมือนที่แบบว่าเราได้มาเรียนอะ
อ่า
ขนาดดูไปแค่ครั้งเดียวแบบว่าเมื่อคืนเนี่ยดูอาจารย์ดูวิดีโอไปด้วยแล้วก็แบบเขียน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 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
แม่ธาตุกลางธาตุปลายธาตุอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนไล่วงกลมมาเลยรู้สึกอุ้ยรู้สึกว่าแบบมันง่ายเนอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วภาพแบบราศีมังกรอะไรเงี้ยก็ขึ้นมา
อืม อืม
Devil
อื
Star Moon อะไรเงี้ยมันก็ขึ้นมาเลยค่ะ
มอืมอืมอืม เยี่ยมค่ะเยี่ยม
ดีมากเลยค่ะ
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็คือรู้สึกว่าถ้าถ้าคนที่แบบขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบว่าคล่องมากกว่านี้ <laughs> นี่แค่ดูวิดีโอแค่ครั้งเดียวนะคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์จริงๆที่ให้ความรู้ตรงนี้และทำให้ได้เอาไปช่วยคนอื่นๆต่อคือถึงแม้อันนี้ง้อเรียนจบทั้งหลักสูตรที่หนึ่งนะคะจากหลักสูตรที่หนึ่งมาแล้วง้อก็มาทำได้เลยทำได้จริง
แต่พอหลังจากเรียนเสร็จแล้วเนี่ยมั่นใจมากเลยค่ะมั่นใจแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
คือมันเหมือนภาพในหัวขึ้นมาเลยค่ะว่าอันนี้
อืม
ใบนี้ราศีนี้จะต้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากที่เรียนระดับหนึ่งมาแล้วนะคะแล้วก็เลยตัดสินใจต่อที่ระดับสองเพราะว่าท่านอาจารย์วนีย์ณัทบอกว่าสามารถเรียนควบคู่กันไปได้ ยิ่งเรียนยิ่งง่ายค่ะเรียนระดับหนึ่งเข้ามาแล้วพอมาเรียนระดับสองยิ่งง่าย
แล้วงอก็มาเรียนคอร์สสองคอร์สสองก็ก็ทำได้จริงค่ะเพราะว่าเพิ่งเรียนเมื่อไม่กี่ไม่กี่ชั่วโมงนี้แล้วงอก็รู้สึกว่าเออถ้าเรามีความมุ่งมั่นเรามีความพยายามเรามีความเชื่อในตัวเราก่อนเราทำได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายทอดวิชาให้ได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะ เท่าที่เคยเจอมา ขอบคุณอาจารย์วนีย์ณัทค่ะ
ทำให้ดูง่ายขึ้นค่ะ
อืม
แล้วก็แม่นมากขึ้น
มาเรียนกับอาจารย์ทำให้เราสัมผัสได้ว่าคำว่าเป็นผู้ให้จากใจมันเป็นยังไงเนี่ยแหละค่ะ ขอบคุณอาจารย์ที่สุดเลยนะคะ อาจารย์วนีย์ณัทเป็นอาจารย์ที่เป็นต้นแบบที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ให้เทคนิคการเข้าใจที่ง่ายขึ้นนะคะเหรียญหนึ่งเหรียญอาจารย์เคยบอกแล้วว่า หนึ่งเหรียญหมายถึง การเริ่มต้น เลขหนึ่งคือการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเหรียญหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้น เริ่มต้นเรื่องความสำเร็จเริ่มต้นเรื่องการเงินหรือเริ่มต้นการลงทุนเริ่มต้นเรื่องใหม่ๆที่เป็นเรื่องดีๆที่กำลังเกิดขึ้น จักรราศีเนี่ยแปลว่าคือ บี สิบสอง เป็นวงกลมทีเนี้ยถ้าคุณเขียนแบบนี้คุณจำง่ายกว่าคุณฟังนะคะเลขหนึ่งเมื่อกี้มันตนุใช่ไหมหลักการจำของอาจารย์คุณตีตารางนะแถวบนหกแถวล่างหก อาจารย์จะวางไพ่เป็นแนวนอนถูกไหมเข้าใจง่ายเห็นหน้าไพ่ชัดเจนแล้วก็เชื่อมโยงได้ง่ายด้วยถูกปะ